สวัสดีค่ะพบกับรายการฮั่วเซ่งเฮง Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม ราคาทองคำสปอตเมื่อวานลดลง 9.7 ดอลลาร์ ปิดตลาดที่ 3,338 ดอลลาร์ค่ะ นักลงทุนบางส่วนชะลอการลงทุนนะคะ รอดูเจอโรมพาวเวลประธานเฟดจะมีการกล่าวสุนทรพจน์ในการประชุมเฟดประจำปีที่ Jackson Hole คืนนี้ช่วง 3 ทุ่มนะคะ เมื่อคืนสหรัฐเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับการว่างงานตัวเลขออกมาไม่ดีนะคะคือเพิ่มขึ้น 10,000 ถึง 1,000 รายเป็น 235,000 รายนะคะตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่า ตลาดแรงงานสหรัฐอ่อนแอนะคะแต่ว่าก็มีข้อมูลที่ออกมาดีก็คือ ดัชนี PMI ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการเดือนสิงหาคม เพิ่มขึ้นเป็น 53.3 แล้วก็ 55.4 นะคะสูงกว่าตลาดคาดการไว้มากนะคะโดยเฉพาะภาคการผลิต ออกมาจริง 53.3 ตลาดคาดการไว้แค่ 49.7 นะคะตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าภาคการผลิตภาคการบริการของอเมริกาก็ยังมีความแข็งแกร่งอยู่ นะคะตอนนี้อาจจะเห็นตัวเลขตลาดแรงงานนะตัวเลขการจ้างงาน อ่อนแอ นะคะ นักลงทุนจับตาคดีฉ้อโกงให้ข้อมูลเท็จของผู้ว่าการเฟดลิซ่าคุกนะคะ ซึ่งก็มีหลายฝ่ายเรียกร้องให้พาเวลประธานเฟดเนี่ยถอดถอนผู้ว่าการเฟดท่านเนี่ยออกจากตำแหน่งนะคะประเด็นตรงนี้คงอาจจะต้อง ติดตามต่อไปนะคะคือท่านนี้ถ้าเกิดถอดถอนออกทรัมป์ก็จะแต่งตั้ง ผู้ว่าการเฟดท่านใหม่เข้ามานะคะแล้วก็เชื่อว่าท่านใหม่ที่เข้ามาก็มีแนวโน้มนโยบายที่จะสนับสนุนลดดอกเบี้ยนะคะ คือตอนนี้ก็มีผู้ว่าการเฟด3ท่านแล้วนะคะที่ทำแต่งตั้งนะคะ ถ้าลิซ่าคุกถูกถอดถอนก็จะมีการแต่งตั้งโดยทรัมป์เป็นคนที่4นะคะ ทางด้านกองทุน SPDR ขายทองคำออกมาต่อเนื่องเป็นวันที่3เมื่อวานขายออกมา 1.43 ตันนะคะ คืนนี้เน้นย้ำนะคะ3ทุ่มติดตามการกล่าวสุนทรพจน์ของเจอโรมพาวเวลประธานเฟด ในการประชุมเฟดประจำปีที่ Jackson Hole นะคะ ก็จะเป็นการกล่าวสุนทรพจน์ ครั้งสุดท้ายของท่านนะคะท่านจะหมดวาระพฤษภาคมปีหน้าแล้วนะคะ ก็เป็นที่จับตามองเป็นพิเศษนะคะว่าท่านจะมีการ พูดถึงเศรษฐกิจอย่างไงนะคะที่สำคัญก็คือจะมีการส่งสัญญาณ ลดอัตราดอกเบี้ย ในการประชุมเดือนกันยายนหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ปีที่แล้วเนี่ยท่านได้ใช้เวทีนี้ในการที่จะส่งสัญญาณลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนนะคะซึ่งท่านก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะแล้วก็ท่านก็เชื่อว่าสามารถควบคุมเงินเฟ้อให้ลดลงสู่เป้าหมาย 2% ได้อย่างยั่งยืนนะคะ คือถ้าเปรียบเทียบนะคะ ช่วงปีที่แล้วกับปีนี้นะคะสิ่งที่เหมือนกันก็คือ เศรษฐกิจสหรัฐใน ช่วงครึ่งปีแรกนะคะก็ชะลอตัวลงนะคะการใช้จ่ายของผู้บริโภค อ่อนแอลงนะคะแต่ว่าปีนี้ก็จะมีการชะลอตัวลงมากกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำนะคะตัวเลขการจ้างงาน ช่วง3เดือนที่ผ่านมา ในปีนี้อ่อนแอมากนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวเลขที่ปรับลดลงก็จะเห็นเพิ่มขึ้น 10,000 กว่าตำแหน่งเท่านั้นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดเฉลี่ย3เดือนก็จะเห็นว่าตัวเลขนี้ต่ำกว่า 100,000 ตำแหน่ง มากทีเดียวนะคะ ดังนั้นก็ตอกย้ำว่าตลาดแรงงานอเมริกาอ่อนแอ นะคะเช่นเดียวกับปีที่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือเรื่องเงินเฟ้อนะคะเงินเฟ้อปีที่แล้วเนี่ย กำลังลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่ สหรัฐเผชิญกับเรื่องเงินเฟ้อสูง ในช่วงเกิดสงครามรัสเซียยูเครนนะคะในปี 2022 นะคะแต่ว่าก็ลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ว่าปีนี้ กลายเป็นว่าเงินเฟ้อทรงตัวและกำลังจะเพิ่มสูงขึ้นจากนโยบายภาษีของทรัมป์นะคะมัน พาเวลก็จะมี เรื่องที่บอกท้าทายมากว่าจะเลือกอะไรนะคะแต่ยังเชื่อว่าท่านอาจจะต้องเลือกเศรษฐกิจนะคะ ให้มีความแข็งแกร่งเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยของเฟดตอนนี้ก็สูงมากนะคะ 4.25 ถึง 4.5% นะคะเพียงแต่ท่านจะกล้า ฟันธงหรือเปล่าว่าจะลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนแต่ว่าตลาดก็ประเมินว่าเฟดอาจจะต้องลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนนะคะ การประชุมเฟดปีที่แล้วเนี่ย เดือนกันยายน เฟดตัดสินใจลดดอกเบี้ยสูงถึง 0.5% ด้วยนะคะ แนวโน้มราคาทองคำคิดว่าน่าจะเหวี่ยงในช่วงคืนนี้นะคะตามการกล่าวสุนทรพจน์ของพาเวลนะคะ แนวรับ 3,310 ดอลลาร์ 3,300 ดอลลาร์นะคะ แนวต้าน 3,360 ดอลลาร์นะคะผ่านขึ้นไปได้ 3,380 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคม ขายออกช่วงเย็น 51,500 บาทเพิ่มขึ้นถึง250 บาทนะคะ ก็ได้อานิสงส์จากเงินบาทอ่อนค่าด้วยนะคะ แนวรับ 51,250 บาท 51,150 บาทนะคะแนวต้าน 51,750 บาท 51,950 บาทนะคะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนนะคะคิดว่าราคาทองคำในช่วง3ทุ่มน่าจะผันผวนนะคะ ปรับกลยุทธ์นะคะตามการ แถลงของประธานเฟดเป็นหลักนะคะถ้าเกิดไม่ส่งสัญญาณว่าจะลดดอกเบี้ยนะคะยังคงแบบอยู่ในโหมด wait and see นะคะขอรอดูตัวเลขเงินเฟ้อ ก่อนนะคะก็คงแนะนำว่าให้ขายออกไปก่อน นะคะ ถ้าเกิดส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยนะคะมีอยู่ถือต่อไปได้นะคะ ถ้าอยากซื้อนะคะแล้วกรณีที่ราคาทองคำปรับตัวลงคิดว่าทองแท่งเนี่ยต่ำกว่า 51,000 บาทนะคะซื้อเก็งกำไรได้นะคะประมาณ 50,900 บาท นะคะส่วน Gold Future ถ้าจะซื้อเก็งกำไรนะคะ ก็อาจจะดูประมาณ 3,280 ดอลลาร์นะคะแล้วก็ตัดขาดทุน 3,270 ดอลลาร์นะคะ Gold Online Future ซื้อเก็งกำไร 3,300 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 3,290 ดอลลาร์นะคะ ส่วนเงินบาทก็อ่อนค่าลงนะคะ10 สตางค์32 บาท 60 สตางค์นะคะเงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เงินบาทแนวโน้มอ่อนค่าลงต่อนะคะแนวรับ32 บาท 40 สตางค์นะคะแล้วก็แนวต้าน32 บาท 73 สตางค์นะคะ USD Future สัญญาเดือนกันยายนแนวรับ32 บาท 35 สตางค์นะคะแล้วก็แนวต้าน32 บาท 68 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ